สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว แร็คหลังคานะครับ สำหรับใส่ตัว Body TF2 นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีขนาดเล็กนะครับ ตัวห้องโดยสารนะข้างบนเนี่ย ก็อันนี้ก็ทำมาสำหรับเพื่อที่จะเอามาวางบนนี้พอดีนะครับ อันนี้วัสดุของมันก็จะเป็นเขาเรียกเป็นเหล็ก แบบเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับ ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับ แล้วก็ทำสีด้วย powder coat นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวตั้งแต่ นี่นะความยาวของมันนะครับ ก็คือ 138.52 นะครับ สำหรับความกว้างนะครับ ความกว้างก็คือ 84.02 นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ความสูงของตัวแหลกนี้นะครับ ก็คือ 26.8 นะครับ อันนี้เวลามีขายึดนะฮะ4ตัวนะครับ ข้างละ2ก็คือวางแบบนี้ นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวแผ่นด้านหน้านี้นะครับ แผ่นด้านหน้าเนี่ย ก็ ไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะ มีรูเจาะ มีรูอยู่4รูนะครับ เอาไว้สำหรับยึดไฟนะครับ เป็นออปชันพิเศษที่เขาบอกมานะครับ ก็คือยึดไฟด้านหน้าเป็นไฟสปอตไลท์4ดวงนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับตัว TF2 นี่นะครับ ใส่แล้วก็พอดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ ตัวห้องโดยสารเราโล้นๆแล้วก็จะใส่แหลกยาวๆมันก็จะเกะกะนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ พอดีข้างบนนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ CC Hand นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ทำอุปกรณ์รถสเกลนะครับ ของแต่งนะที่มีคุณภาพแล้วก็มีความละเอียดยิบเลยนะครับ อันนี้เป็นการ เชื่อมด้วยมือนะครับ คือฝรั่งเนี่ยเขาก็ โฆษณาว่าเชื่อมด้วยมือ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นงานที่อะไรงานศิลปะ หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำด้วยมือเนี่ย มันก็จะมีคุณค่านะครับ เขาเลยใส่ไว้ว่ามันเป็นการเชื่อมด้วยมือนะครับ อันนี้ราคาก็คือ 2,290 บาทนะครับ เป็น mini Roof Rack for Mojave 2 นะครับ Body Set รหัสก็คือ VVVC0424 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดไปใส่ TF2 ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีน็อตมาให้ด้วยนะฮะ มีน็อต มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ คือหน้าที่ของเราก็คือจะต้องเจาะนะครับ หาเครื่องมือเจาะมาเจาะ ใส่ บนหลังคานี้ให้มัน สวยงามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชม ช่องทางของเรามี 5 ช่องทางในการติดตามนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับท่านที่ ชอบซื้อของใน Shopee นะครับก็ไปลอง search ดูได้นะครับ ก็คือ ทั้ง 5 ช่องทางเนี่ยเราใช้ชื่อเดียวกันคือหมดก็คือชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ ก็ของในนั้นมันก็ตอนนี้มันไม่ค่อยมีเป็นหมวดหมู่นะเพราะว่ามันจะไม่มีหมวดหมู่สำหรับรถสเกลอะใน Shopee นะครับ ก็อาจจะมีของเยอะนะก็ ลองหาดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยก็เข้าไปในเว็บไซต์เราก่อนครับเว็บไซต์มันก็จะมีหมวดหมู่ว่าจะเป็น rack หลังคาเป็น body อ่อน body แข็งอะไรพวกนี้แล้วเราก็ไปจำรหัสมานะครับ แล้วก็ search เอาตัวรหัสเนี่ยเข้าไป search ใน Shopee มันก็จะขึ้นนะครับ อันนั้นจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็เว็บไซต์เราก็แปลเป็นภาษาไทยเกือบหมดแล้วนะครับพยายามไล่แปลนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ส่งรูปมา ส่งรูปไปเนี่ยให้ชมว่าที่ร้านมีสินค้าหรือเปล่ารูปร่างจริง ๆ หน้าตาเป็นไงก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ